สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนๆผู้รับเหมา สอบถามมาว่า อยากได้งานงานหนึ่งมาก เสนอราคาเป็น BOQ ไป แล้วจะไปทำราคาบางไอเทมให้ถูกเพื่ออยู่ในงบประมาณ เพื่อให้ได้งานนี้ควรทำหรือไม่ อย่าไปหาทำนะครับ อันนี้ขอเตือนด้วยความหวังดี เนื่องจากว่าในทุกๆงานนั้นจะมีต้นทุนของการทำงานอยู่แล้วนะครับ เช่นถ้าหากว่าในใบเสนอราคาของเราเนี่ยนะครับ ในไอเทมงานก่อสร้างงานโครงสร้าง ก็จะมีราคาที่เป็นราคากลางหรือราคามาตรฐาน งานสถาปัตย์ อันได้แก่งานก่อฉาบ งานปูกระเบื้อง งานทาสี หรือแม้กระทั่งงานระบบไฟฟ้า ระบบประปา และงานภายนอก งานตกแต่งภายใน เหล่านี้ทุกๆงานมีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ สำหรับผู้รับเหมาบางท่านที่อยากได้งาน เช่นรู้ว่า งานนี้มีมูลค่า เท่านี้ แล้วอยากได้งานพอทำ BOQ ออกมาปรากฏว่าไม่สามารถที่จะทำให้อยู่ในงบประมาณที่ได้คุยกับทางเจ้าของบ้านไว้ได้ เลยไปตัดบางรายการออก เช่นตัวเองไม่ถนัด งาน กระเบื้องก็ไปลดราคางานกระเบื้องลงให้มันถูกเพื่อให้อยู่ในงบประมาณ สุดท้าย จะบอกให้ว่างาน ทุกงาน มีต้นทุนที่แท้จริงอยู่นะครับ ถ้าหากว่าท่านอยากได้งานมากและไปตัด งานบางส่วนตัดราคางานบางส่วนลงเพื่อให้อยู่ในงบประมาณ สุดท้ายคนที่ต้องรับผิดชอบในการทำงานก็คือตัวท่านเอง และเมื่อท่านไม่สามารถทำบางงานได้ให้สำเร็จได้หรือให้มีกำไรได้ ก็จะส่งผลกระทบต่องานอื่นๆด้วย สุดท้ายงานทั้งโครงการนั้นอาจจะ ไม่คุ้มค่าต่อการลงแรงลงเวลาไป และท่านก็จะไม่ได้อะไรนะครับ ก็ขอแนะนำว่า คิดต้นทุนที่แท้จริงนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถทำได้ เราก็ไม่สมควรทำ ถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถทำในราคาที่เจ้าของ ได้เสนอมาให้ได้ เราก็ควรจะเจรจาด้วยเหตุด้วยผล และสุดท้ายก็จะได้ผลลัพธ์และทางออกที่ดีที่สุดนะครับ แนะนำเพื่อนๆผู้รับเหมาแบบนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลสาระดีๆ ติดตามช่องทาง ช่างหมีปลดล็อกงานก่อสร้างนะครับ ขอบคุณครับ